สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกี้พากิน channel จ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวกี้พากิน channel จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินกะเพราถาดจานโตจ้า พี่น้องมื้อนี้สาวกี้ผัดกะเพราปลาหมึกจ้ะพี่น้องกับไข่ดาวสองฟองเป็นเลยนะจ้ะพี่น้องก่อนที่จะไปกินฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวกี้ในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าหลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไปกินเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ว่า วันสงกรานต์พี่พี่น้องไปเที่ยวไสจ้ะพี่น้อง <laughs> มากินข้าวกับสาวกี้เด้อค่ะมื้อนี้เพิ่งมีเวลาได้อัดคลิปพี่น้องเบิ่งสาวกี้เฮ็ดผมแหมขออนุญาตในความเล็บดำเด้อจ้าสีผมมันติดมือจ้ะพี่น้อง กินเลยจ้า โอ้ย พริกน้ำปลาเบิ่งพี่น้องโอ้ยพริกน้ำปลายั่วๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม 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 หน้ามันเงียบๆเลยจ้ะ <laughs> มื้อนี้ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงเลยจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้ะ อืม อืม กินนำกันกับสาวกี้เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้ะ อาหารจานเดียวนะจ๊ะเนาะสงกรานต์มีแต่ผู้ยากๆ อืม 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 พี่น้องสงกรานต์ก็ระมัดระวังกันแหน่เด้อจ้า ใช้รถใช้ถนน <laughs> อืม อืม แซ่บหลายจ้ะ หิวข้าว โอ้ยพี่น้องเบิ่งไข่ดาวสาวกี้ติล่ะจ้ะเหลืองอเอ้ยอยู่ เหลืองอ้อยห้อยจ้ะพี่น้องอ้อยห้อยอ้อยห้อย อืม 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 สาวกี้ตักมาบักหลายของเขา อืม อืม สงกรานต์บ่ได้เมือบ้านเลยจ้ะพี่น้อง ครับกี้เป็นสาวอุบลนะจ้า แต่ว่ามาอยู่อำนาจ <laughs> อืม อืม อืมพี่น้อง อืม ปลาหมึก อืม ใส่พริกลงไปจ้ะพี่น้อง พี่น้องคำนี้สาวกี้ให้พี่น้องทุกคนนะจ้าแซ่บๆนำกันจ้ามาจ้า อืม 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 <laughs> อืมพี่น้อง แซ่บหายปลาหมึก อืม ถ้าไผมัก คลิปนี้สาวกี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวกี้ด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะจ้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ สาวกี้ลาไปเลยนะจ้าพี่น้อง สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้อง ขอได้ถูกได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ สาวกี้ลาไปเลยนะจ้ามื้อนี้ สวัสดีค่ะ